สำคัญใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งก็คือพื้นที่ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นว่าพื้นที่ที่อยู่ โดยรอบทะเลสาบสงขลาและตัวทะเลสาบสงขลาเองนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวควบคุมระบบนิเวศที่ดีก็คือ พวกป่าพรุนะฮะพวกพรุหญ้าที่อยู่รอบๆพื้นที่พวกนั้นเนี่ยได้ถูกทำลายลงอย่างรุนแรง
ค่ะ
นะฮะทำให้บทบาทพื้นที่เป็นแหล่งเกื้อกูลสัตว์น้ำ พื้นที่ที่กลั่นกรองน้ำหรือควบคุมน้ำตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
หมดไปหรือหายไปหรือเสื่อมสภาพไปนะครับรวมทั้งโครงการ ที่ไปทำ ฝายทำเขื่อนที่อยู่ตอนบน
ค่ะ
ของพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาต่างๆนะครับทำให้ปิดกั้นหรือว่า ผลกระทบต่อระบบน้ำนะครับ
อืม
พื้นที่ต่อไปก็คือพื้นที่ที่อยู่ใน ที่ราบลุ่มภาคกลางนะฮะที่ราบลุ่มภาคกลางเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโดยเฉพาะประเภทหนองบึงแล้วก็
ค่ะ อืม
แม่น้ำลำน้ำในจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าพื้นที่พวกนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำนะฮะผลกระทบที่เกิดจากการ จะทำโครงการขนาดใหญ่เช่นเขื่อนต่างๆนะครับก็ส่งผลกระทบต่อระบบน้ำอย่างรุนแรง
อืม ค่ะ
ในที่ราบลุ่ม เจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้ ภาวะของน้ำเปลี่ยนไปนะครับคือรวมทั้งผลกระทบที่ที่ประเด็นแรกที่ว่าในเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ
น้ำซึ่งเคยมากระจายนะครับกลับมาเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับทำให้พวกนี้ก็พื้นที่พวกพื้นที่ตัวนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับ พื้นที่ ภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ย ผลกระทบที่รุนแรงก็คือภาคเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะพื้นที่ที่สูงต้นน้ำการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยไปทำลาย พวกแหล่งน้ำแหล่งกักเก็บน้ำนะครับ
ค่ะ
ไปถมพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้น้ำเนี่ย ขาดที่กักเก็บนะอันนี้ก็ก็ก็มีผลกระทบที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็พื้นที่ในทางภาคอีสานนะครับเห็นว่า ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการจัดการพื้นที่ไม่ถูกต้องครับไปขุดลอกหรือรื้อ
อืม
แหล่งน้ำนะครับโดยโดยทำให้มันลึกขึ้นอยากได้น้ำเยอะหรือว่าไปอยากเห็นพื้นที่สวยงามนะ
ค่ะ
ก็ไปทำลายพวกลุหญ้า นะครับตรงนี้ทำให้บทบาทของพื้นที่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยโดยรวมๆแล้วเนี่ย ถือว่า การคุกคามเนี่ยค่อนข้างที่อยู่ในภาวะ อันตรายและวิกฤตนะครับบ้านเราในพื้นที่ชุ่มน้ำปัจจุบัน
นะคะ จากจากการพัฒนา